อัสสลามุอะลัยกุมครับ สวัสดีวันจันทร์ที่ เจ็ด กันยายนนะครับ พศสองพันห้าร้อยหกสิบสาม ขณะนี้ก็เป็นเวลา เที่ยงครึ่ง อ่า สิบสองนาฬิกาสามสิบนาทีนะครับ ก็วันนี้ส่งของที่ไปรษณีย์เรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวกำลังจะออกเอาต้นไม้ไปให้คุณป้าที่แสมดำนะครับ คุณป้าถ้าดูคลิปอยู่ ไปแล้วรอบนึงลืมต้นไม้ไปไม่ครบ ต้องวนกลับมาเอาใหม่อีก ต้นใหญ่ลืมยกขึ้นรถไป ก็นับแล้วครับ พอไปถึงไปรษณีย์ก็นึกได้ เอ๊ะ มันยังไม่ครบ ก็เลยไล่ไล่ดูในไลน์ ปรากฏว่าขาดต้นใหญ่ต้นหนึ่งก็ต้องวนกลับมาเอาอีก ก็เลยถือโอกาสแวะกินข้าวเลย แล้วก็พอดีลูกค้าส่งไลน์มา ลูกค้าส่งไลน์มาบอกว่า เห็นมีกล้วยไม้ให้ให้ฝากลงคลิปให้หน่อย อยากจะดูอยากจะเลือก ผมก็เลยบอกว่าเดี๋ยวผมลงคลิปให้ ก็เลยถือโอกาสลงคลิปทีเดียว แล้วก็ชอบต้นไหนก็เลือกเลยครับเนี่ยครับ ชอบต้นไหนก็เลือกเลยครับ แคปหน้าจอแล้วก็วงวงรูปมาเลยครับ ชอบต้นไหนนี่ดอกสวยๆก็มีนี่เห็นไหม นี่ ตัวดอกแปลกๆสวยๆเนี่ยมีเยอะนะครับ แต่ผมมันยังไม่ติดดอกอะครับ ถ้าติดดอกแล้วจะเอามารีบมาลงขายเนี่ยครับ มีมีทุก กอก็ใหญ่ๆอย่างนี้นะ ไม่ใช่กอเล็กๆนะครับ กอใหญ่ๆเลยนะ นี่สีขาว นี่ครับ นี่สีสีอะไรเนี่ยสีข้างในเป็นสี ม่วงเหรอ เป็นสีเหลืองเขาเรียกอะไรอะเขียวมิ้นท์เหรออ่าครับนี่ประมาณนี้กอใหญ่ๆนี่ครับกอใหญ่ๆเนี่ยครับ อันนี้เล็ก อันนี้เล็กสุดของผมแล้วนะเนี่ยต้นเนี้ยเนี่ยเดี๋ยวผมจะไว้เป็นต้นแถม แต่ว่าไม่เกินสัปดาห์ครับเพราะผมพ่นทวินเฟอร์ตี้ไปแล้วเดี๋ยวแป๊บเดียวก็มาครับ นี่ กอสวยๆอย่างนี้เลยนะครับกอใหญ่ๆสวยๆขายสิบกอห้าร้อยนะครับนี่ดอกใหญ่ๆนี่ยังบานไม่เต็มที่ เดี๋ยวจะหาว่าโม้นะนี่ ดอกใหม่เอ้ยดอกเก่า ดอกเก่าขึ้นยังไม่เต็มเลยครับนี่ กิ่งใหม่มาแล้วนี่ แทงมาแล้วนะนี่ดูข้างหลังครับแทงละ เนี่ยครับนี่ ดอกจะมาตลอดครับอ่าพ่นทวินเฟอร์ตี้ครับใช้ทวินเฟอร์ตี้นะครับใช้ไม่ต้อง overdose นะครับพ่นบางๆ ก็จะให้ดอกที่ดีครับกิ่งก้านทรงก็จะมาดีครับ เนี่ยครับขายสิบกอห้าร้อยนะครับขอค่าส่ง อี เอ็ม เอส นะครับหนึ่งร้อยห้าสิบบาทนี่สี สีนี้สวยเห็นไหม นี่สวยมาก ไปทั้งกระถางนะครับ พร้อมกับลวดแขวนนะครับนี่ นี่สีม่วงนี้ สีม่วงเข้มนี้สวย เนี่ยครับก็ดอกอย่างนี้ก็มีครับ แต่ว่ามัน คืออันไหนติดดอกผมก็เอามานะนะอันไหนไม่ติดดอกหรือยังไม่แทงดอกเป็นแช่แช่ช่อขึ้นมาผมก็ยังไม่เอาครับนี่ครับ มีเยอะสวยมากๆเลยครับ ชอบอันไหนก็เนี่ยแคปหน้าจอมา แคปหน้าจอชอบต้นไหนดอกไหนแคปหน้าจอแล้วก็วงมาเลยครับสิบต้นห้าร้อยขอค่าส่งเอ่อ อี เอ็ม เอส หนึ่งร้อยห้าสิบบาทนะครับ ไปทั้งกระถางไปทั้งลวดแขวนเลยนะครับนี่ นี่ตรงนี้ก็เป็นกอหนึ่งเลยนะ นี่มีทุกสีสีม่วงสี เขียวสีครามสีบานเย็นสีอะไรมีหมดครับนี่ ผมจะเลื่อนกล้องช้าๆนะแล้วก็ ถ้าลูกค้าชอบอันไหนก็แคปหน้าจอแล้วก็วงๆมาเลยครับวงรูปมาเลยนี่ ผมจะเลื่อนไปเรื่อยๆนะเลื่อนเลื่อน เลื่อนช้าๆนะครับนี่ครับนี่ก็จะคากล้องไว้อ่ะ เผื่อชอบก็แคปหน้าจอแล้วก็เลือกต้นมาเลยครับอ่ะ นี่ครับมีเยอะมีเยอะมีอีกแต่มันยังไม่ติดดอกทั้งนั้นติดดอกก็ขึ้นขายติดดอกก็ขึ้นขายครับ ก็ขายสิบกอ สิบกอห้าร้อยนะครับนี่ อันนี้สวยมากนี่กอนี้โอ้กอนี้ใหญ่แล้วก็แตกกิ่งพุ่งดีมากเลย คือไม้สมบูรณ์นะครับไม้สมบูรณ์ทุกต้นสิบกอห้าร้อย อี เอ็ม เอส หนึ่งร้อยห้าสิบนะครับเอ่อไปทั้งกระถางไปทั้งลวดแขวนนะครับท่านใดสนใจก็ทักทายมาเนี่ย ดู ดู ดูครับแต่ละกอ ค่าส่งก็นะก็ใครก็เห็นเห็นกันแล้วครับร้อยเจ็ดสิบร้อยแปดสิบอ่ะ ครับใหญ่ๆ ใหญ่ๆก็คือขอเก็บค่าส่งแค่ร้อยห้าสิบครับที่เหลือผมออกให้แล้วก็ไปทั้งกระถางทั้งลวดแขวนนะครับก็มีมีหลายชุดอยู่ใครต้องการเหมาหรือซื้อเยอะหรืออะไรเงี้ยมาคุยกันเลยครับลดลงได้อีกลดลงได้อีกยี่สิบหรือสามสิบเปอร์เซ็นต์นะครับถ้าซื้อเยอะนะ ถ้าซื้อสักสามถ้าซื้อสักสามชุดเนี่ยซื้อสักสามชุดหรือว่าซื้อ สิบกอห้าร้อยสักสามชุดเนี่ยผมแถมให้อีกเอ่อเท่าไหร่ดีสองสี่หก แถมให้อีกเจ็ดต้นเลยครับถ้าแถมให้อีกแปดต้นก็ได้อะ อ่าถ้าซื้อสามชุดแถมแถมแปดแถม เดี๋ยวแถมหกต้นครับเออซื้อสามชุดแถมหกต้นก็คือใครใครที่ซื้อหก สามชุดก็แถมหกต้นนะแถมมากเดี๋ยวมันไม่มีกำไรเนาะครับ ท่านใดสนใจก็ทักทายมาครับนี่มะละกอแคะเดี๋ยวแล้วก็ผมมีชวนชมสองสามต้นต้นในกระถางครึ่งปี๊บดอกมันแทงแล้วผมก็อยากจะนำเสนอ ไปไปข้างนอกกันดีกว่าอันนั้นก็ถ้าลูกค้าท่านไหนชอบก็ทักทายมา เอ่อระฆังทองนะครับเจ็ดร้อยครับเดี๋ยวต้นไหนเนาะ ที่มันแทงดอกแล้วผมอยากจะขาย อ่ะนี่นี่นี่มาแล้วมาแล้ว ทรัพย์เศรษฐี ทรัพย์เศรษฐีนะครับทรัพย์เศรษฐีดอกสวยมาก ชื่อกระเพาะชื่องามนามเพาะอยู่ในกระถางยี่สิบนิ้วนะ โขดสวยๆใหญ่ๆหน้าไม้สวย โขดดีสวยนี่สวยมากสวยมากเลยอ่ะ ก็คือกิ่งก้านมาดีไม้สมบูรณ์ผมแต่งรากเล็กๆออกโชว์ให้เห็นมัดก้ามใหญ่ๆ แล้วก็โขดอ้วนๆเนี่ยรากใหญ่ๆผมเรียกมัดก้าม <laughs> เนี่ยครับกิ่งก้านดีทรงดีครับดูดิ ไม้สมบูรณ์มากนี่แผลหายดีเรียบร้อยนี่ครับแตกขึ้นมาแล้ว ไม้ยังไม่ได้ตัดทดนะครับไม้พุ่งกิ่งครับดอกแรกครับ ครับนี่อยู่ในกระถางยี่สิบนิ้วใหญ่ๆเลยนะนี่ดูดูรากแต่ละเส้นนี่รากใหญ่มาก สวยอ่ะต้นนี้สวยทีเดียวและชื่อเพาะด้วยก็คือทรัพย์เศรษฐีครับก็ให้ดอกสวย ให้ดอกตัวนี้เลยนะดอกสวยตัวนี้เลยทรัพย์เศรษฐีนะครับ ต้นนี้ก็ขอขาย หนึ่งพัน บาทครับ อี เอ็ม เอส เท่าไหร่ อี เอ็ม เอส หนึ่งร้อยห้าสิบครับพัสดุแปดสิบเอาขอแค่นั้นพอแล้วก็มีอีกต้นหนึ่งนี่ นี่ เป็นแดงดำตัวนี้ครับเป็นแดงดำ แดงดำ นี่ครับนี่เห็นชัดๆฝั่งนี้ชัดกว่าเนาะนี่ครับเป็นแดงดำตัวนี้ แล้วก็ เป็นเป็น คล้ายๆแดงสุขใจแต่ก็ไม่ใช่ครับจะบอกว่าเป็นลูกไม้มันก็ไม่ใช่มันก็มีชื่อแหละนี่เป็นแดงดำตัวนี้ ใบนี่เป็นริ้วๆกลีบดอกเป็นริ้วๆสวย อยู่ในกระถางครึ่งปี๊บนะครับโขดล้นโขดเต็มนี่เต็มมากเต็มถึงขั้นล้นแล้วนี่ กิ่งก้านดีเสียบโอ้โหหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าเก้ากิ่งหนึ่ง ห้า เก้ากิ่งเสียบเก้าเสียบเก้านะครับต้นนี้ครับเป็นแดงดำตัวนี้สวย ดอกบานสวยมากเลย เนี่ยสวยครับเนี่ยครับโขดอ้วนๆใหญ่ๆอย่างนี้เลยนะเต็มกระถางครึ่งปี๊บ ครับ <coughs> ต้นนี้ขอขายแปดร้อย อี เอ็ม เอส ก็ขอร้อยห้าสิบพัสดุก็ แปดสิบบาทนะครับท่านใดสนใจก็ทักทายมาแล้วก็นี่ แดงซานตาคลอสนี่ก็ยังไม่มีใครสนใจเลยนี่แดงซานตาคลอส ใหญ่ <coughs> นี่ดูราก รากใหญ่ทรงสวยพุ่มแน่นนี่พุ่มนี่โอ้โหสุดๆเนี่ย อันนี้ก็ขอขาย สองพัน บาท สองพัน บาท อี เอ็ม เอส ก็สองร้อยพัสดุก็ร้อยหนึ่งนะครับท่านใดสนใจก็ทักทายมา อ่ะวันนี้ก็ เดี๋ยวจะเอาไม้เนี่ยนะครับอยู่บนรถ ออกไปแล้วรอบนึงต้องวนเข้ามาใหม่ต้นใหญ่ลืม ครับก็คุณป้ารอแป๊บนะครับเดี๋ยวผมขอ เสร็จเรื่องตรงนี้แล้วเดี๋ยวจะรีบไปแล้วก็อันนี้ครับไม้เหมาไม้เหมา แดงนี้นี่โขดใหญ่ๆนี่ไม้เหมา ไม้เหมาอ้วนๆนี่สี่สิบต้นไปสี่สิบต้น สองพัน โลจิสติกสี่ร้อยไปใครจะเอานี่ไม้เหมาเลยนะโขดใหญ่ๆก็ยังมีเนี่ยไม่ใช่ว่ามันจะมีแต่โขดเล็กแล้วนะนี่ โขดใหญ่ๆก็ยังมี ก็มันเหลือแค่สี่สิบต้นเนี่ยเดี๋ยวเอาไม้จะเอาไม้แปดแปดนิ้วข้างหลังออกมาขาย ครับก็เริ่มแทงดอกแล้วจะเอาไม้แปดนิ้วมาออกมาขายที่ต้นละร้อยครับนี่ครับก็เลยจะเอาไม้หกนิ้วออกเลย ครับมีอยู่สี่สิบต้นเนี่ย สี่สิบต้นสองพัน สองพันขอโลจิสติกสี่ร้อยนะครับท่านใดสนใจก็ทักทายมาโทนแดงเลย แดงโอ้โหแดงโหดๆแล้วก็มีแต่มีสีอื่นปนไม่ใช่ว่าแดงอย่างเดียวนี่ มีมีอันนี้ปนมีอันนี้มีอันนี้มีอันนี้ชมพูมีชมพูมี นี่ครับมีมีอย่างอื่นปนแต่ว่าแดงจะจัดเยอะหน่อย ครับสำหรับวันนี้ก็มีมานำเสนอเท่านี้ครับขอบคุณมากๆครับสวัสดีครับ